กูกำลังวิ่งไปคาเมนก้าอยู่
อ๋อ
เอาไงดี
มีใคร
โบ๊ทเอ้ยอูพยายามซูมดูดิมันอยู่ตรงไหนในป่าหลังบ้านพี่ประมาณตรงซ้ายมือซ้ายของบ้านใช่ป่ะเดี๋ยว
อยู่
แป๊บนึงนะผม
อืม
หรือว่ามันเพิ่งขึ้นมาจาก
ดูอยู่มองไม่เห็นเลยพี่น็อตมองไม่เห็น
หลังอันนั้นเลย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันกำลังจะเข้าบ้านหลังที่พี่อยู่สองคนเลยเห็นแล้ว
ไหน ไหนวะ
เป็นน้ำเงินเลยอ่ะ
ไหนวะ
นี่เราเห็นบ้านพี่ใช่ไหมมันจะเข้ามาจากทางขวา
เห็นแล้ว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 แป๊บนึงพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัดมาแล้วเออ โดนไหม
น่าจะโดนอยู่นะ
มีคนยังวิ่งอยู่นะวิ่งกลับไปแล้ว
อยู่ไหน
กลับไปคุกกลับไปคุก
วิ่งกลับมาไหน
กลับข้ามฝั่งถนนมาแล้วเดี๋ยวมันไปทางมึงนะ
แป๊บนึง
เห็นยัง อูดูคนซ้ายนะพี่ดูคนเดียวที่มาทางดิวนะ
ได้ได้
ไออีกคนหนึ่งตามมาแล้วเพื่อนมันข้ามถนนแล้วเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหมือนมันจะเห็นเราเปล่าวะเนี่ย พร้อมมาดิว
เฮียโดน
โดนปะ
โหไม่ไหวแล้วพี่โมซินผมเล่นไม่ได้ว่ะใจไม่ได้แล้วว่ะ เอาไงผมวิ่งไปชาร์จแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าจะช้าต้องทิ้งโมซิน
เฮ้ย ไอ้เจ็ดไอ้นม
ผมทิ้งโมซินแล้วนะ
ต้องให้ดิ
<laughs>
วเห็นก่อนต้องให้ดิวมันส่องเห็นมันก่อน
อยู่ถนนใช่ไหมอยู่ถนนใช่ไหม
เมื่อกี้มันข้ามถนนมาแล้วมันน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านกู
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตรงข้ามกับบ้านกูที่มันเป็นบ้านหลังคาแดงๆไอ้บ้านสีแดงๆอะ
ตอนนี้ดิวอยู่ไหนอะ
อยู่บนหลังโขดหินพี่
โขดหิน
อยู่มาอยู่บนเขา
หลังแอสซิฟเหรอเอ้ยแอสซิฟเอ้ยแอสซิฟเหรอ
ไปไหนแล้ววะพี่
ใช่ครับ
airstrip พี่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไอ้ไหมไอ้น้อยมาอยู่ตรงโกดังโกดังลงนาลงนา
เห็นอยู่ลงนาใช่ป่ะ
ไหน
อยู่ห้องเก็บของลงนา
ไหน
โอเค
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างในเลยป่ะ
ขึ้นขึ้นป่าแล้วขึ้นป่าแล้ว
ขึ้นมานี่เหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยหลังมาอีกเลยหลังมาอีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้ดิวยิงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนี้ชาร์จ
ยิงไม่โดนว่ะเป้ามันสายเกินว่ะพี่
โดนไอ้ตาตาย
อีกคนนึงอ่ะ
อย่าเพิ่งรอก่อน ไหลตกเขามาแล้ว
อีกคนนึงอ่ะ
เอาตายหนึ่ง
หาอยู่
เห็นอีกคนนึงป่ะ
หา
ไม่เห็นพี่ผมซูมดูอยู่นะ
อีกตัวหนึ่งดิสออกว่า
ดิวเห็นอีกคนนึงป่ะ
ไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไหลตกเขาเข้าลงนาไปแล้ว
โอเค
ชาร์จเลยก็ได้มันอยู่บ้านตรงเนี้ยตรงมันอยู่
มันอยู่ตำแหน่งไหนอ่ะมันอยู่ตำแหน่ง
หาจุดก่อนหาจุดก่อน
บ้าน
ดิวไอ้ฮัทจำบ้านเราได้ป่ะ
ผมว่า
ฮะ
บ้านตุ้มเราอะฮัท
มันอยู่ตำแหน่งไหน
ตรงข้ามกับบ้านตุ้มเราเลยมันจะมีบ้าน
โอ้
ข้างหลัง
สองสามหลัง
โอเคกูกำลังอ้อมไปข้างหลังเลยตอนเนี้ย
อยู่หลังบ้านตุ้มแต่บนบ้านอ่ะ
แต่มันอยู่ข้างหลังนะ
แป๊บนึงพี่
เดี๋ยวกู จะอ้อมเขาไป
แป๊บนึง
โอเค
พี่ฮาร์ด
กูใกล้ถึงละ
ใส่หมวกกระสอบไหม
พวกกระสอบเป็นพวกเรานะ
หมวกกระสอบหมวกกระสอบ
โอเคกระสอบไม่ผมไม่มี
ไอ้พวกมันเป้มันใส่เป้ฟ้าหมด
ไอเดียวกูจะเข้าไปตรงนั้นนะ
เออไม่เห็นแต่ไม่เห็นคนอีกคนนึงนะเว้ย
ไม่เห็นคนนะพี่น็อตผมซูมดูให้อยู่
เดี๋ยวเจอลูกซองกูเดี๋ยวก่อน
อ้าวฮัทฟาร์มเหรอ
เปล่าพี่ผมกำลังวิ่งวิ่งไปที่เป้าหมาย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหน
ผมข้ามเขาไปก็เจอแล้ว
พี่น็อตอยู่ไหน
อยู่หลังลงนาหลังลงนา
โอเคมันเป็นสภาพยังไง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไอตัวนั้นน่ะตัวอยู่ข้างหน้าเลย
อ๋อหลังลงนาใช่ไหมเดี๋ยวกูลงเขาไปเลยเดี๋ยวก่อน
ซ้ายมือน็อต
ลงนาไหนวะ
น่าจะวิ่งอยู่ขอบ
ลงนาเมือง
พี่กำลัง
ถนนแล้ว
วิ่งไปนี่นะไป
จุดชาร์จใช่ปะ
พี่กำลังวิ่ง
เฮ้ยน็อตถนนถนน
ไม่เห็นนะพี่ถนนไม่อยู่นะ
จุดชาร์จปะ
ถนนฝั่งไหนเออจุดชาร์จ
ข้างหลังข้างหลัง
โอเคโอเค
ไหนอะพี่น็อต
หลังบ้านมึงเลย
ตรงบ้านกูเลยเหรอ
สามแยก สามแยก
สามแยกตรงลงนาเหรอ
เออหลังบ้าน
สามแยกลง
เดี๋ยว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 กูขึ้นเขากู
เราอะฮะ
อยู่หน้าบ้านมึงเลยน็อตอยู่หน้าบ้านมึงแล้ว
ส่องได้ตรงนั้นน่ะ
ไหนอะไม่เห็น
หน้าบ้าน
ไม่เห็นพี่
อยู่หน้าบ้านฝั่งข้างหน้าที่จะไปตรงนู้นเลยใช่ปะ
ฝั่งนู้นเลยฝั่ง airfield ว่ะ
น็อตถ่ายรูปไอ้นี่ให้หน่อยดิถ่ายรูปจุดซุ่มให้หน่อยดิ
เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง พี่อยู่ตรงไหนอะ พี่วิ่งมาข้างตึกได้เลยอะ
พยายามมองเป้าหมายไว้นะเดี๋ยวกำลังจะขึ้นเขาไป
ตรงไหนดิวกูไม่เห็นมัน
หาไม่เจอแล้ว
มันอยู่ในบ้านป่ะ
เอาบ้านไปเปล่า
นู่นนู่นนู่นไปหลังลงเนาะไปหลังลงบินแล้ววิ่งไปหลังลงบินแล้ว
โอเคโอเค
ไหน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 
ตามไป
พี่เกสหลังลงบิน
หลังลงบินลงบิน
หลังลงบินสอง
ใช่พี่
ที่มีสองอันอะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อยู่คนเดียวเป้ฟ้า
อยู่ไหนวะพี่ผมมองไม่เห็นติดป่าหมดเลยอะ
เฮ้ยของพี่ก็เป้ฟ้านะ
พี่เขียนป่าวะ
ดิวยังเห็นอยู่ป่ะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นกำลังวิ่งลงไปข้างล่าง
นี่น็อตออกมาจากที่ชาร์จยังอ่ะ
ใช่ออกมาแล้วผมอยู่หลังบ้านผมแล้วผมกำลังจะตามมันไปที่หลังลงบิน
อืมแต่พี่
ผมเห็นพี่น็อตอยู่นะผมเห็นพี่น็อตอยู่
ไม่น่าใช่เพราะมันวิ่งคู่กันพี่ไม่ใช่ไม่น่าใช่พีเคหรอกเพราะมันวิ่งมาคู่กัน
มันตายไปคนแล้วไม่เหรอ
ตายไปคนหนึ่งแล้วไง
ไหนวะ
น่าจะหยุดหรือไม่ก็หนีไปเฮ้ยหยุดขวามือน็อตขวามือ
ขวามือกูเหรอ
ปาขวามือเออ
มึงเห็นกูใช่ไหม
ขวามือบ้านขวามือบ้านอันนั้นมึงหรือมัน
กูที่ใส่กระสอบอะ
ไอสัตว์มึง
แล้วมันอะ
มันต้องอยู่ข้างหน้ามึงนู่นเข้าไปทางไอฟิวไอซีฟอะ
ผมส่องไปใน airstream ไม่เห็นคนนะพี่
ดูแถวแถวหลังลงบิน
นั่นนี่
ไม่มี มันติดป่าด้วยเหรอมองไม่เห็น
น็อตระวังน็อตงั้นกลับเข้าที่ก่อน
ไหนวะ
หายไปเลยวะ งั้นเดี๋ยวไปดูไอ้ตัวไอ้คนนี้ก่อนไหม
พีทออกไปแล้วมั้ง
ไอ้ศพ
คุมได้
ไหนฮัทกูมาแล้วเนี่ยอ๋อกูเห็นละ
กำลังเข้าฐานนะครับ
มันใช้ AK เหมือนกัน
เออนะเก็บไปอะไรเก็บได้ก็ให้เอาไว้เช็ค
กูอยู่บนเนินเขาเนี่ย กูยิงมึงตายได้อะ
เฮ้ย
อยู่ไหนกันน่ะ
ฮัทอยู่ตรงเนินเขาห้องเก็บของเหรอ
อยู่ที่จุดซุ่มใหม่ อยู่ตรงบ้านนะโบ๊ทอ่ะ
อยู่บน
บ้านซุ่มนะโบ๊ทอ่ะ
เนินเขาอ่ะ
จริงเหรอวะ
ทาง
แต่ผมอยู่บนเขาหลังบ้านนะโบ๊ทยิงคนกันอยู่
ดิวก็อยู่เนินเขาเหมือนกันแต่อีกเขา
อยู่ขวามือไอ้น็อตอ่ะ
โห
อยู่ที่ฐานแล้วเหรอเนี่ย
ลูกโมซินเพียบเลยคนเนี้ย
เก็บมาเพื่อกูหน่อย
เฮ้ยพี่น็อตเก็บมาให้ผม ผมลูกโมซินจะหมดแล้วเนี่ย
เออเก็บมาเพื่อเก็บมาเพื่อ
ดิวก็จะหมดแล้ววะ
มีอยู่15 น็อตเอง
มีใครอยู่ฐานเนี่ย
มันน่าจะจำออกไปแล้วแน่เลยนั่นอ่ะ
มันมีช้อนของมันอยู่ นี่มาเอาช้อนนี้ไป เออช้อนนะคะ
เป้เทพอูรูนเลยน็อต
ฮะเป้รูนเหรอ
เออซอมบี้ตบไม่ใช่เป้เวสอะ
เวทเหรอ
เวสหลอกกูอะ
เฮ้ยใคร cover ให้กูหน่อยนะกูกำลังจะไอ้นี่มัน
อ้าว
อืมหาอยู่
อืม
เดี๋ยวกูเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าฝั่งป่าให้
เราต้อง เราต้องออกเข้าใหม่ใช่ไหม
ป่าด้านหลัง
ครับพี่
ใช่พี่ใส่แล้วก็ออกเข้าใหม่ครับ
โอเคอยู่ในบ้านสีเปลือกไข่นะ
แล้วพี่เคนแม่งจะเหลือเป้สีฟ้าน้ำเงินเหมือนกันอีกนะ
เออเป้สีฟ้าแต่ถ้าเห็นใส่โม่ใส่ถุงก็ไม่ยิงเข้า
ดีนะนั่นมันแบบมันขึ้นเนินด้วยมันจะวิ่งขึ้นเนินเขาอะ
ไอ้นั่นมันใส่หน้ากากกันแก๊สป่ะพี่ใช่ไหม
มันเลยเดินเดิน
มันจะขึ้นเนินเขาข้างหลังใช่ป่ะ
ไม่ได้ ใช่
แล้วมันเลยวิ่งช้าก็เลยส่องนะ
เออกูก็เลยส่อง
โอ้โหพี่ดิวยิงโคตรแม่นเลยทำไมผมเป้าผมใส่กระจายเลยเนี่ย
และอีกคนนึงมันวิ่งขึ้นเหมือนกันปะ
ดิวไปอยู่ตรงไหนอะดูอยู่ตรงจุดซุ่มเหรอ
ไม่ ไม่พี่อยู่ถ้าพี่เคนเข้าประตูหลังใช่ไหมพี่เมื่อกี้อยู่ข้างหลังพี่เคนอะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วมันเห็นด้วยเหรอตรงนั้นนะ
เห็นพี่
ใครจะเอาปืนมันบ้าง
ใครไปอยู่อีกเซิร์ฟนึงอ่ะ
พี่ตั้ม
แต่ตั้มฟาร์มอีกแล้วเหรอ
ตั้ม
ตกตึกตาย
ตั้มมี AK นะถ้าจะเอา
แต่โบ๊ทมาเอเคอยู่ผม
ไม่ โอเคเดี๋ยววิ่งไปอุ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่หลังบ้านเปิดไข่ที่โบ๊ทซุ่มอ่ะอยู่บนเนิน
โอเคเดี๋ยววิ่งไปโอ้โห20 กว่าคนเย็นเด้อ
กำลังลงไปชั้นล่างนะบ้าน